สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเกม yandere Simulator เหมือนเช่นเคยนะครับ เพียงแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยผมจะมาเล่าประวัติตัวละครศัตรูหัวใจคนสุดท้ายในโหมด 1980 ครับ ที่มีชื่อว่า Sonoko ซาคาโนเอะคลิปนี้เนี่ยคือผมจะเล่าอะไรหลาย ๆ อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นฐาน แล้วก็เรื่องที่แบบว่าไม่ได้บอกในเกมนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเบื้องต้นแล้วนะครับแต่คนนี้เนี่ยมีชื่อว่า Sonoko ซาคาโนเอะเนาะเป็นตัวละครศัตรูหัวใจคนสุดท้ายในโหมด 1980 ครับ เบื้องต้นครับลักษณะภายนอกของ Sonoko เนี่ยคือเธอจะไว้ผมสั้นยาวเกือบถึงไหล่ครับ เธอมีผมสีม่วงแล้วก็ตาสีม่วงแดงครับ Sonoko จะไม่ปรากฏตัวในเกมเลยจนกว่าผู้เล่นจะผ่านสัปดาห์ที่ 9 ต่อจากตัวใจคนที่มีชื่อว่าชิกุซ่าครับ ซึ่งเธอเนี่ยเคยเป็นนักเรียนเก่าของเร Academy High School แห่งนี้ เพียงแต่ว่าการกลับมาในครั้งนี้ของเธอเนี่ย เธออ้างว่าเธอเนี่ยมาต่อดีกรีเพื่อจบการศึกษาจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เธอมาที่นี่ด้วยเหตุผลที่มากกว่านั้น นั่นคือที่ปรึกษาของเธอไม่ใช่ใครที่ไหนไกล แต่เป็นนักข่าวที่สงสัยในตัวเรียวบะมาตลอดเวลา ได้ใช้ช่องโหว่เพื่อให้ Sonoko นั้นมาทำการสืบสวนคดีในที่แห่งนี้ เพราะเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปในโรงเรียนแห่งนี้ได้สำหรับ Sonoko ครับ การกำจัดตาม canon หรือว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ย ตัวเกมได้เสนอไว้นะครับว่าเราเนี่ยควรจะทำการเป็นเพื่อนกับนาง ซึ่งผมก็เคยเล่นไปแล้วนะครับ คลิปของ Sonoko เนาะไปดูกันได้ครับ จากนั้นครับเมื่อตีสนิทอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปทิ้งจดหมายครับ แล้วก็ถามไถ่นางครับว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งนางเนี่ยก็จะบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรงพยาบาลบ้าที่มีช่างถ่ายรูปชั่วร้ายครับ มาถ่ายรูปผู้หญิงคนอื่นแล้วก็รวมถึงเธอด้วย เสียหายหาย เธอก็เลยใช้เรียวบะไปทำนู่นทำนี่ให้นาง สุดท้ายนางก็ยอมครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยในเกมเนี่ยมันบอกมาแค่นี้ใช่ไหมครับ แต่ความจริงเนี่ยคือมันมากกว่านั้น ซึ่งก็ในเกมมันก็บอกแค่นี้แหละครับ โอเค เรื่องที่เหลือต่อจากนี้เนี่ย ผมจะเริ่มเจาะลึกลงไปแล้วนะครับ คือเรื่องพวกนี้เนี่ยตัวเกมจะไม่บอกเรานะ อย่างแรกครับ คุณสงสัยไหมว่าทำไม quest ของ Sonoko เนี่ยถึงใช้ให้เราเนี่ยไปเอา Faculty Key Card ในห้องพักครู เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนางไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออย่างจริงใจครับ สิ่งที่นางทำเนี่ยก็คือนางพยายามท้าทายให้เรียวบะเนี่ยไปเผชิญกับอะไรบางอย่างที่เป็นพฤติกรรมที่อาจจะส่อให้เธอเนี่ยโดนลงโทษได้ และก็อาจจะเป็นหลักฐานที่ทำให้เธอเนี่ยถูกมัดตัวง่ายขึ้น ฟังตรงนี้เนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่า Sonoko รู้มาตลอดเลยเหรอว่าเราเป็นฆาตกร ใช่ครับ ตลอดที่ผ่านมาเนี่ย Sonoko เนี่ยสงสัยเรามาตลอด และ Sonoko เนี่ยก็ไม่ได้ชอบรุ่นพี่โจกิชิด้วย ตลอดทั้งสัปดาห์เธอพยายามเข้าหารุ่นพี่โจกิชิ ทั้งที่ความจริงเนี่ยคือเธอไม่ได้สนใจอะไรเขาเลย เพียงแต่เธอเนี่ยต้องการหลอกล่อเพื่อให้เรียวบะแสดงตัวตน และพยายามทำอะไรบางอย่างครับ นั่นเท่ากับว่าตลอดที่ผ่านมาที่เราเล่นกับนางเนี่ยคือ คนที่คุมเกมเนี่ยคือนาง แล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่า ถ้าหากว่านางรู้แล้วว่าเราเนี่ยเป็นฆาตกรแล้วก็สงสัยมาตลอดเลยเนี่ยทำไมตอนที่ขึ้นศาลเนี่ยทำไมนางถึงไม่โบ้ยเราคำตอบคือ นางไม่กล้าครับเธอไม่กล้าและเธอก็กลัวด้วยเพราะภารกิจที่ Sonoko ใช้ให้เราเนี่ยไปเผารูปในโรงพยาบาลบ้านเนี่ยก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าเราเนี่ยเหนือกว่าเธอแค่ไหนแสดงว่าเธอรู้อยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดว่าอยู่ดีไปโบยเรียวบะในกลางศาลเนี่ยจะเป็นการหักหลังและก็สร้างความโกรธแค้นกับเรียวบะเป็นอย่างมากและแน่นอนครับเรียวบะจะไม่มีทางปล่อยให้คนแบบนี้เนี่ยอยู่รอดแน่นอน Sonoko รู้แต่ปิดบังครับเธอปล่อยให้นักข่าวหรือพี่เลี้ยงของเธอเนี่ยต่อสู้คนเดียวไปเลยครับ นั่นเท่ากับว่าเธอเนี่ยแหกตาพี่เลี้ยงของเธออย่างเต็มๆภายหลังจากการขึ้นศาลนะครับ นักข่าวเนี่ยก็ไม่รับเลี้ยงแล้วก็ดูแลเธออีกต่อไปนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับทั้งสองเนี่ยก็ไม่เคยติดต่อหากันเลยลึกๆแล้วเนี่ย Sonoko เนี่ยรู้สึกผิดครับที่ไม่ยอมเปิดเผยตัวฆาตกรและก็ไปทรยศต่อความไว้วางใจของนักข่าวครับผลที่เกิดขึ้นตอนนั้นทำให้ทั้งสองตกงานแล้วก็ต้องหางานใหม่ครับแต่สำหรับการไขคดีพวกนี้เนี่ยพวกเขาก็ยังไม่ล้มเลิกทีนะครับถ้าหากว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยชนะคดีขึ้นมาทั้งคู่เนี่ยครับก็จะกลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเลยและอาจจะได้ไปต่อครับในคดีโลกเลยนะความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองระหว่างนักข่าวแล้วก็ Sonoko เนี่ยถือได้ว่าแน่นแฟ้นมากเลยนะครับ Sonoko เนี่ยมองนักข่าวเหมือนเป็นครูที่ปรึกษาส่วนนักข่าวเนี่ยมองเธอเป็นคู่หูถามว่าทำไม Sonoko ถึงกล้า มากที่ทำอะไรแบบนี้ เพราะว่ารู้อยู่แล้วครับว่ายังไงตัวเองก็ไปไม่รอดครับคือเธอเนี่ยวิตกว่าต่อให้เธอเนี่ยจะกล่าวหาว่าเรียวบะเนี่ยเป็นฆาตกรเช่นเดียวกับนักข่าวของเธอเนี่ยมันก็เป็นน้ำหนักที่ไม่มากพอที่ทำให้เรียวบะเนี่ยถูกจับขังครับและต่อให้พวกเขาทำสำเร็จเรียวบะเนี่ยต้องเข้าคุกนั่นเท่ากับว่าเป็นการสร้างศัตรูครั้งใหญ่เลยครับ ซึ่งเธอเนี่ยคิดว่าไม่เอาดีกว่าเธอเลือกที่จะรักษาชีวิตอันสงบของเธอให้เธอเนี่ยอยู่รอดต่อไปครับแล้วการที่เราเนี่ยไป befriend หรือว่าเป็นเพื่อนกับนางเนี่ยแท้จริงๆแล้วเนี่ยภายหลังจากการศาลครับ Sonoko กับเรียวบะเนี่ยก็ไม่เคยติดต่อกันเลยและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ Sonoko ซาคาโนเอะครับที่มีมากกว่าในเกมเนาะในเกมเนี่ยคือเนื้อหาบางเบาปิดปลิวตื้นเขินมากครับคือแบบมันก็คาใจอะไรหลายอย่างนะคืออย่างแรก ผมก็งงตั้งแต่แรกแล้วถ้าสงสัยในตัวเรียวบะจริงแล้วไปยืนใกล้ๆกับรุ่นพี่ทำไม <laughs> ถูกไหมแต่จริงๆแล้วก็นั่นแหละครับชัดเจนครับว่านางเนี่ยหลอกล่อเรียวบะซึ่งก็ถูกแล้ว โอเคครับ ไปต่อดีกว่าไม่อยากนอกเรื่องเยอะ ต่อไปครับก็คือข้อเท็จจริงเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Sonoko เนาะมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ การจะกำจัด Sonoko ด้วยวิธีการถูกปฏิเสธรักเนี่ยจะทำไม่ได้เพราะว่า Sonoko เนี่ยจะมีการเช็คของขวัญก่อนที่นางเนี่ยจะไปมอบให้กับรุ่นพี่เสมอเนาะก็คือไปเกรียนไม่ได้ไปป่วนไม่ได้แหละเพราะว่านางเช็ค ต่อไปครับภายหลังจากการพิจารณาคดีกันในครั้งนั้นเนี่ยนางก็ตัดสินใจครับที่จะไม่อยู่ในโรงเรียนนี้ต่อไปนางลาออกไปเลยแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยครับ <laughs> ก็มาเพื่อจะมาไอ้นั้นใช่ไหมล่ะไม่ได้มาเรียนแรงบันดาลใจในการสร้าง Sonoko เนี่ยครับมาจาก Sonoko ซูซูกิในเรื่องโคนันครับนั่นแหละก็ถึงว่านะว่าทำไมคนถึงเรียกว่าใหญ่โคนันนี่ไงมีแรงบันดาลใจจากโคนันจริงๆด้วยคิดถูกแล้วครับ และก็หากใครเนี่ยมีการให้ของขวัญนางใช่ไหมครับ นางเนี่ยก็จะมองดอกไม้ด้วยสายตาไม่ไว้วางใจครับจากนั้นก็ปฏิเสธแบบห้วนๆไป อันนี้ฮามากถ้าเกิดว่ามีใครเนี่ยครับไปทำการตบหน้า Sonoko เนี่ย Sonoko ก็ทำการตอบโต้โดยการใช้พริกไทยสเปรย์แม่งไปเลย ในเรื่องของการเรียนครับ Sonoko เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เรียนแบบเก่งอะไรมากนะแต่เป็นคนแบบเรียนแบบกลางๆครับแต่ว่าจะมีวิชาหนึ่งที่แบบว่านางจะเก่งพิเศษก็คือวิชาคณิตศาสตร์ครับ ส่วนในเรื่องของการวัด IQ แล้วก็ความฉลาดของตัวละคร ศัตรูหัวใจเนี่ยนางเนี่ยเป็นอันดับ2เลยครับซึ่งอันดับ1เนี่ยน่าจะเป็นเทโกะนะถ้าให้เดาและก็อันนี้ครับตลอดที่ผ่านมาเนี่ยคือนางไม่ได้อยู่อาศัยกับพ่อแม่หรือว่าครอบครัวนางครับนางใช้ชีวิตอย่างอิสระด้วยตัวคนเดียวและก็อันนี้ครับเมื่อเธอเนี่ยอายุ20ปี เธอเนี่ยก็เริ่มที่จะดื่มแอลกอฮอล์แล้วครับ สุดท้ายแล้วครับอันนี้เนี่ยคือน่าสนใจมากเลยนะ ที่นั่งแล้วก็โต๊ะเรียนของเธอเนี่ย เป็นที่เก่าของซูมิเระ ซาโตตากิครับตัวละครศัตรูหัวใจคนแรกที่ถูกเรียวบะฆ่าตายในห้องน้ำ คือนางเนี่ยมานั่งตรงนั้นไง ซึ่งอันนี้ถ้าไฟไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะถ้าไฟรู้สึกว่าซูมิเระกับ Sonoko เนี่ย มันดูแบบคล้ายๆกันอะทรงผมแล้วก็หน้ามันแล้วก็ชื่อมันคล้ายๆกันมาก อะ ทุกคนว่ามันคล้ายไหมถ้าไฟว่าคล้ายมาก ถ้าไฟว่ามันต้องมีอะไรกับ2ตัวละครตัวนี้ว่ะแต่พอถ้าไฟลองไปค้นหาดูใช่ไหมปรากฏว่าหาไม่เจอครับหรือว่าหาไม่รอบคอบพอถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับ Sonoko เนี่ยที่มากกว่านั้นเนี่ยก็มาแชร์กันได้นะครับมีทฤษฎีอะไรเนี่ยสมคบคิดก็พูดกันมาได้เลย โอเคครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้มาเล่าถึง Sonoko ซาคาโนเอะเนาะตัวละครศัตรูหัวใจคนสุดท้ายในหมวด 1980 ครับ ก็เป็นตัวละครที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเลยนะแต่ตอนที่รู้เบื้องหลังเนี่ยก็ <laughs> แอบอึ้งอยู่อะเพราะว่าแบบออกแนวเห็นแก่ตัวนิดๆแต่ว่าเราก็อดคิดไม่ได้เนาะสำหรับ Sonoko เนี่ยครับตัวละครตัวนี้เนี่ยยาเดเระไว้บอกว่าจะมีการเปิดเผยในเรื่องของเธอมากขึ้นเนาะ ความผิดในอดีตของเธอรวมถึงไอ้ข้อสงสัยเรื่องถุงเท้าความชั่วร้ายแล้วก็ความดีทั้งหมดของเธอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในคลิปมันที่ผมบอกไปเนี่ยคือมันมีมากกว่านั้นเนาะแต่ทางเกมเตเลสเนี่ยคือยังไม่ได้เปิดเผยมาที่ เอาว่าทุกคนเนี่ยรอก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามีการบอกเมื่อไหร่เนี่ยผมจะทำการรีบอัปเดตเลย สำหรับคลิปนี้นะครับใครชื่นชอบนะครับช่วยฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับผมคลิปหน้าเนี่ยใครมีคอนเทนต์อะไรมาแนะนำหรือว่าอยากให้ผมเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับใครเนี่ยให้มาเล่าเนี่ยก็บอกกันได้นะครับโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ผมไปละไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย